สวัสดีครับ พื้นที่หน้าตลาดนะครับผม กับอาหารวัวครูเทพนะครับนี่ตามป้ายเลยนะครับ อาหารโคเนื้อนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ไม่ใส่ยูเรียนะครับ ไม่ใส่สารเร่งนะครับผมไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับไม่ใส่สารกันบูด ไม่มีผลเสียกับวัวนะครับผมในระยะยาวนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออาหารครับ เนื้ออาหารต้องบอกว่าสวยจริงๆนี่ครับผมเดี๋ยวจับให้ดูนะครับนี่ สวยไหมครับ บอกเลยว่าหอมมากครับ นี่ กิโลละสิบบาทนะครับผม อาหารต้องบอกว่าคุณภาพดีมากโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารสวยมากอาหารสวยมาก วันนี้ก็กระสอบหลายสีเลยครับผม ลายแฟนซี นี่ มีทั้งสีขาว นี่ หลายสีเลย อย่างแรกก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่สั่งไปใช้นะครับผมอาหารดีจริงแล้วก็กลับมาสั่งใหม่นะครับผม มีบริการส่งนะครับผมทั่วภาคอีสานครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณมากครับ โซนหน้าตลาดโซนหน้าตลาด โอ้กำลังแพ็คของพอดีเลย
จ้ะ
ย้ายมาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก ละเอียดค่ะ
มาจากร้อยเอ็ด
จ้ะ
ทำไมมาขายไก่แท้วันนี้
กายุ
ไก่อยู่ครับผมอ่า
อายุขอ
นี่ครับ นี่มาด้วยครับอยู่หน้าตลาดด้วยครับใครที่มานะครับผมแวะเวียนมาได้นะครับ มาทุกนัดเนาะ
จ้ะ
นี่ฝั่งนี้ก็จะขายเสื้อผ้านะครับ
อยากจะมาทุกนัดอะอยากจะรู้ว่า นัดไหนฝนไม่ตกบ้าง
<laughs> ฝนตกมากช่วงนี้
โอ้
ครับผม
ที่ที่มาไม่ไม่ได้มานัดที่แล้วที่บ้านมันตกใช่ไหมหลังคามันตก
ครับผม ครับ
เกือบเที่ยงอ่ะ
อันนี้ก็เสื้อผ้านะครับผมในหงในห้อยคนเลี้ยงวัว เอาไปใส่ได้เสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นวัยรุ่นใส่ได้หมดอ่า
ซ้ายทุกแนว
ครับผมทุกไซส์ทุกแนวฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับผม
ด้านขายาว
ล้อยางอ่าเก็บไว้ใส่อาหารเก็บไว้ใส่น้ำให้วัวกินได้นะครับ
ใช่ใช่นี่ นี่
หมดเร็วมากนะครับผมเพราะว่าแกเอามาแจกฟรีนะครับ
เออ
เนาะ
เบอร์เบอร์ห้าร้อยครับเบอร์ห้าร้อยอย่าลืม
โอเคนี่ครับหมดไวมากเลยนะครับ
ชั่วโมงกว่าๆก็เกลี้ยงแล้ว
เนาะ แจกเลยเนาะ
เออ
อืม
คนใจดีอยู่แล้ว
อ่ะถามหน่อยว่าราคายังไง
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันใหญ่ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยเดียว
สองราคา
ต้องบอกว่าทำมือเลยใช่ไหมเสถียรทำมือ
ทำมือเองเลย
เออ
ใช้แรงใช้เออไม่ได้ไป
ใช้แรง อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ
ก็มีแค่มีดค้อนแค่นั้นแหละ
แค่นี้เลย
มีดปลายแหลมค้อนตะปูแค่นั้น
คนถามว่าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านตะเคราะห์ตำบลสำโรงอำเภอเมืองสุรินทร์นี่แหละ
ครับผมมีหน้าร้านไหมหรือเป็นบ้านเลย
ก็ในบ้าน
อ๋อ
เป็นไม่มีโชว์ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ก็ทำเพื่อมาตลาดนัดอย่างเดียว
โอเค ครับ
วันจันทร์เจอกันเลย
วันจันทร์เจอกันเลยเดี๋ยวไปดูในตลาดกันครับโอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมอยู่ตลาดบ้านสวายนะครับผมตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์นะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับวันนี้ตลาดแชร์มากเลย เดี๋ยวล้างมือก่อนแป๊บนึง ล้างมือก่อน ทำไรป๋า <laughs> โอเค โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม วัวมีทุกสายพันธุ์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเยอะชาโรเล่นะครับ ถ้าไม่เจอเจ้าของยืนอยู่ก็ต้องขออภัยนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกัน นี่ ซื้อขายกันไปหลายตัวแล้วนะครับผมมีเบอร์หลายตัวแล้ว ป๋าไปไหนเนี่ยป๋ามาขายวัวบ่ ตัวไหนบ้างครับ
มีสองยังขายไม่ได้เลยครับ
ตัวนี้บ่
ครับพูด
เปิดเท่าไหร่ครับคู่นี้
หมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนค่อยถามรายละเอียด หมื่นสี่พัน ความสูงประมาณร้อยยี่สิบ อ่า ตัวเมีย นี่ก็ตัวเมียนะครับคู่นี้นะครับผมหมื่นสี่พันนะครับ ราคานี่คือต่อรองได้นะครับผม อ่า แหมมีเลมีเล โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เดินลำบากนิดนึงวันนี้ อ่า ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อมีคนชอบครับป๋า
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์เก้าศูนย์หกวัวอายุประมาณราวๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณขวบหน่อย
ประมาณขวบหน่อยๆเนาะครับผมอ่าตัวเมียทั้งคู่ราคาในใจที่อยากจะขายเลยแบบไม่ต้องต่อเท่าไหร่
ๆหมื่นสามไปครับ
หมื่นสามขายเลย คู่นี้นะครับผมหมื่นสามขายเลยอ่า โอเควันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้าง
แย่เลยแหละครับ
แย่เลยแหละครับนี่ตลาดสุรินทร์เราเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าราคาถูกจริง อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย เอาไปส่งมาป้าเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย หมื่นสามพันห้า โอเคปิดไปแล้วนะครับผม หมื่นสามพันห้านะครับคู่แม่ลูกอ่าเรียบร้อยดี เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ กำลังต่อราคากันอยู่เลยครับผม นี่ในห้อยในห้าง เอออย่างให้ป้านี่แหละ อ่า ป้าให้เขาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้เก้าพัน
เก้าพันอ๋อให้เก้าพันนะครับแกยังไม่ยอมใช่ไหม <laughs> ยังต่ออยู่ อ่าในห้างให้เก้าพันครับตัวนี้ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ เก้าพัน อ่ ถือว่าอ้วนอยู่ เอ โอเคครับ เก้าพันเก้าพัน ตายังไม่ขายนะครับ ไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ
เป็นยังดิ
ตัวผู้ตัวผู้ เท่าไรนี่
ครับครับเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ย
ตายคนรอตายคนรอ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาเอา
เอาสามหมื่น
สองสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันอายุเท่าไหร่
อายุสี่ปีสองเดือนสี่สองสองปีกว่า
<laughs> ไม่ต้องเทียบสองปีกว่าครับผมอายุสองปีกว่านะครับ อ่านี่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นลูกหลอดไหมหรือว่าทับตัวหรือว่าไง
อันนี้อะไรนะอันนี้เป็นหลอด
ลูกหลอดใช่ไหม
เออ
พอจำชื่อพ่อเขาได้ไหม
ไม่ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
อ่าแต่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่
ครับผมราคาขายเลยเท่าไหร่
เลยเอาสองพันห้าสองหมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันห้า
หยอกหยอก สองหมื่นสองพันห้านะครับขายเลยครับ
ผมมาโชว์ด้วย
นี่ความสูงประมาณร้อยเท่าไหร่
เอออันนี้เม็ดสี่สิบเม็ดสามสิบ
เมตรสี่สิบเนาะ
อืม
ครับผมฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
สองสามห้าแปด
สองสามห้าแปด
เออ
มีตัวเมียไหม
ไม่รู้ตัวเมียใครแล้วเมื่อกี้
วันนี้ถือว่าราคาเป็นไง อ๋อขายไปแล้วใช่ไหม
เออ
วันนี้ราคาดีหรือไม่ดีวันนี้
โอ้สุกเศร้า
ซบเซา <laughs> โอเค ในห้างมาจากไหนครับในห้าง มาจากอุบล
วนวน
วันนี้มาซื้อกี่ตัว
ซื้อเยอะครับแต่ไม่มีวัวมันแพง
นี่มาต่อดิ
อ๋อวัวมันแพงใช่ไหมหาวัวแบบไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
หาตัวผู้อย่างเดียวรอยประมาณไหนครับประมาณนี้เลยใช่ไหมนี่ครับประมาณนี้เลย อ่ะ งั้นผมถามในห้างเนี่ยให้เท่าไหร่
เย็นต้องเคย
ให้เขารอดสองพัน
เคยเป็นอะไรโน่
ให้เขารอดสอง <laughs> โอเคขอบคุณครับนี่ถามในห้างตรงๆนี่แหละ
เฮ้ย
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ใหญ่นี่เท่าไหร่ ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ของใครนู่นนู่นเจ้าของเก่าอยู่นู่น
ป้า พอรู้ไหมแม่ใหญ่ของใคร
นู่นนู่นนู่นเจ้านู่น
ใหญ่มากใหญ่มากหาเจ้าของไม่เจอครับ ร้อยห้าสิบครับตัวนี้ใหญ่จริง ตาไม่ขายป่ะตา <laughs> มากันสองคนป่ะเนี่ย อ๋อ ตัวดำนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวดำ
ตัวหมื่นสามครับ
ตัวดำหมื่นสามนะครับอ่า
อันนี้หมื่นสองครับ
ฝั่งนี้หมื่นสอง
ครับ
นี่
เป็นวัวเนื้อ
แกเปิดไว้นะครับผม แยกลูกมาไหมตัวนี้หรือว่าเป็นวัว
เออแยกแยกลูกมามันเคยเคยผ่านลูกมาตัวหนึ่ง
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะเป็นวัวแยกลูกมานะครับผม
ครับ ตัวนี้ผ่านมาสามตัว
ฝั่งนี้มีลูกมาแล้วสามตัวนะครับสีขาวครับอ่า ราคาขายเลยเท่าไหร่ป๋า
ราคาขายเลยตัวนี้จะเอาสองพันตัวนี้จะเอา พันเดียว
ตัวนี้ขายหมื่นสองเลยนะครับ
ครับ
ราคาขายเลยคือหมื่นสองนะครับไม่ต้องต่อนะครับ นี่หมื่นพันเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้หมื่นพันครับขายเลยครับ พอดีรถมาข้างหลังนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่านี่ครับป๋าฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยเผื่อมีคนชอบครับ
เบอร์เบอร์เบอร์โทรติดต่อบ่
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
ศูนย์สองห้าสามครับ
ศูนย์สองห้าสามต้องบอกว่าวัวสีดำนี่สดมากนะครับ นี่นี่เดี๋ยวให้ดู อ่านี่นี่ครับ ร้อยสามสิบ อ่า นี่ครับผมร้อยสามสิบได้อยู่นะครับ ต้องขออภัยในเรื่องเสียงประกาศด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูเจ๊เขาหน่อยครับ อ่าพอดีเห็นก็ต่อราคากันอยู่นะครับผมนานแล้ว นี่แต่วันนี้คนซื้อก็เยอะอยู่นะครับ
วันนี้พื้นที่ของเราครับ
นี่ครับ มาเจอในห้างแล้วในห้างให้เท่าไหร่เนี่ย
ให้เอาเจ็ดพันพยายาม
ให้เขาเจ็ดพัน
พยายามหมื่นทวน
เจ็ดพันเฉยๆใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่ครับผมตัวเมียนะครับ เจ็ดพันนะครับในห้างให้นะครับ
ไม่สามารถ
นี่ในตลาดเลย
ใช้พื้นที่ให้ได้รับความสะดวกเหมือน
เจ้าของอยู่ฝั่งนู้น นู่นผู้หญิง อ่า
ช่วงที่ไม่มีฝน
แต่ยังไม่ตกลงกันนะครับ
ช่วงนี้พายุเข้า
อ่า กำลังต่ออยู่
คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์นี่
นี่ โอเคครับ เจ๊นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับเจ๊
พวกเรา
หมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอ๋ออยากได้หมื่นหนึ่งเนาะ
อยากได้หมื่นหนึ่ง
ครับอ๋อ
เบิกเลิกมาหมื่นสอง
เปิดเรื่องมาหมื่นสอง
ปีนี้ก็หนัก
ใช่เบิกเลิกมาหมื่นสองอยากได้หมื่นหนึ่ง
ครับ ในห้างกำลังต่ออยู่
ใช่ในห้างกำลังต่อย
เดี๋ยวก็ลงตัวเดี๋ยวก็ลงตัว
ในห้างต่อเท่าไหร่
พี่น้อง
เท่าไหร่นะ เจ็ดพัน เจ็ดพันไม่ได้
เจ็ดพันไม่ได้
แต่คำว่าได้พูดไม่ยากหรอก
นี่ ครับผม ในห้างให้เจ็ดพันครับเก็บเปิดไว้หมื่นหนึ่งแต่ตอนเช้านี่เปิดไว้หมื่นสองลดมาแล้ว <laughs> โอเคครับ
หมอที่ไม่เคย
อ่า
หัวก็งามงาม
ครับลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ลงเยอะ
หัวสาว
วัวสาวบ่
หัวสาว
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
หนึ่งเจ็ดแปดห้า
หนึ่งเจ็ดแปดห้าเป็นวัวสาวเลยเนาะครับผมวัวสาวใกล้ผสมบ่ นี่ครับ อ้วนๆนะครับผม
มาดูในข่าวแล้ว
อ่าน่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
เชียงราย
ในห้างซื้อให้รู้จักไหม
มันไปไกลอ่ะ
หมื่นสอง
เรารู้จักกันแย่แล้ว
<laughs> เรารู้จักเยอะแยะแล้วโอเค
ภาคเหนือเรานี่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ในห้างในห้าง
ดาวภูเขา
โอ้ตัวผู้
เขาเยอะ
อันนี้ก็น่าจะในห้างเหมือนกันในห้างให้เท่าไหร่ในห้าง
ไม่ไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ต่อครับ
ยังไม่ได้ต่อใช่ไหม
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ต่อ
ไหลลงมา
โอ้พี่สวัสดีครับ
เขาก็ไปรวมกัน
ของพี่บ่
ทำให้
อ๋อ
ระบบน้ำมัน
เท่าไหร่ครับพี่
ผมเปิดที่สองหมื่นหกพันห้าร้อย
เปิดที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากอันนี้พี่ก็เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ก่อนนู้นเรา
ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
พี่น้องทางใต้
นี่ครับ เมื่อก่อนมีหลักสามขึ้นอ่ะอย่างเงี้ย ใหญ่มาก ร้อยเท่าไหร่นี่พี่
แต่ตอนนี้ก็พี่น้องทางเหนือครับ
ร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะครับผม กี่ปีแล้วครับ
วัวสองขวบกว่าครับ
สองสองขวบกว่าเขามาให้บ้างยัง
ให้ห้าสองหมื่นห้าพันห้า
อ๋อให้แล้วสองหมื่นห้าพันห้ายังไม่ได้เหรอพี่ราคานี้
มันเกิดขึ้น
ที่เอาจะเอาหกพัน
จะเอาหกพันใช่ไหม <laughs> ครับผม มันยังไม่ได้ค่าน้ำมันใช่ไหมพี่เอาขอคุยตรงๆเลยแหละ อ่า เล่ใหญ่ของใครครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมโอ้แม่นี่ใหญ่มากเลย แล้ววัวดำนั่นของพี่ไหม
ครับ
เท่าไหร่ครับพี่ข้างบน
วัวดำขายไปห้าพัน
อ๋อขายไปแล้ว ห้าพันขอบคุณมากเลยพี่มาดูครับผม ตัวนี้แกปิดไปแล้วนะครับผมห้าพันครับนี่อยู่บนรถ อ่าสีดำสีดำ สำหรับตัวนี้นะครับแกอยากได้สองหมื่นหกครับผม ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง หาเจ้าของมาเจอครับนี่แม่วัวครับผมชาโลเล่ลำตัวยาวๆครับผมอยากรู้ราคาเหมือนกันว่าเท่าไหร่ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ วันนี้วัวเยอะครับ อ่า โอ้หลายครับวันนี้
แต่พวกเราที่ตลาด
พันกว่าตัวครับโอ้นี่แม่ใหญ่ๆเยอะเลยครับผมโอ้โห
พี่น้องเกษตรกร
ใหญ่มากใหญ่มากแม่นี้
ก็ลำบาก ลำบากไปด้วยกัน
สองสามสิบห้า
คู่นี้ร้องสามหมื่นห้าครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆในห้างไม่รู้ให้เท่าไหร่
ห้างไม่รู้ให้เท่าไหร่
<laughs> คู่นี้ร้องไว้สามหมื่นห้าครับ นี่สองตัวนะครับ แดงกับขาว
เราพ่อค้าแล้วก็
นี่ครับ
มาที่ตลาด
ร้อยสี่สิบบวก
วันนี้
เอ้
ถามว่าลำบากไหม
สามหมื่นห้าโอ้
ไม่ได้รับความสะดวก
แต่ในห้างยังไม่ได้ให้ใช่ไหม
ยัง
ยังกำลังต่ออยู่
ครับผม
ครับ แล้วตัวที่จับนี่แหละพี่
หมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับ
หัวโล้นๆนะครับผม
วัว
วัวสาวด้วย
วัวสาว
ครับ นี่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับหัวโล้นๆแบบนี้ สามหมื่นกว่านี่นะพี่แกบอก นี่ครับ อ่าวัวสาวนะครับผม เดี๋ยวคอยดูในห้างให้เท่าไหร่นะครับ
ขายตัวละมีแต่เจ็ดพันบาท
ในห้างวนดูครับ
ฉีดไปนะ
รอดูครับในห้างสู้เท่าไหร่ อ้าวเสร็จแล้วบ่ เสียขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่น
สามหมื่น ตัวละหมื่นห้า นี่ครับตัวละหมื่นห้านะครับ โอ้ตัวบักใหญ่เลย หมื่นห้าครับ เรียบร้อยครับพ่นสเปรย์แล้วครับ อ่าปิดไปที่สามหมื่นถ้วน อ่าเรียบร้อยดิ โอ้ชาโลเล่เยอะนะครับผม ชาโลเล่เยอะจริง
เป็นเรื่องธรรมดา
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ วันนี้วัวอ้วนก็เยอะอยู่นะครับอ่า ถ้าไม่เจอเจ้าของยืนอยู่ก็ต้องขออภัยจริงๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ
หมานบ่วันนี้
วันนี้มันลงล่าง
หมานลงล่างใช่ไหม
ครับ
หมดแล้วบ่
ยังตัวหนึ่งนี่แม่ใหญ่เนี่ย
เหลือตัวหนึ่ง แม่นี่บ่
เออ
เท่าไหร่ครับป๋า
แม่นี้ก็อยากได้หมื่นเก้า
อยากได้หมื่นเก้า
ครับ
เขาให้เท่าไหร่แล้ว
ก็ให้หมื่นเจ็ด
เกือบแล้วเนาะ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเสียเดียวทำไมนั่งเหงาจัง
ห้าเดือนแล้ว
<laughs> เสียเดียววันนี้เสียเดียวนั่งเหงาเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เปิดไว้หมื่นเก้าครับผมอ่า
โอ้ห้าเดือน
ท้องแล้วบ่
ท้องให้ด้วย
อันนี้คือท้องแล้วใช่ไหม
ครับ
ท้องห้าเดือน
ครับ
ทับบามันหรือชาโลเล่
ครับชาเล่
เลมันเลมัน
เป็นเล่มันเนาะ อ่านี่ครับผม อยากได้หมื่นเก้านะครับผมท้องห้าเดือนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน สูงอยู่นะครับผม ร้อยสี่สิบบวก ลำตัวยาวๆครับ นี่ครับตัวใหญ่ไหมนี่ครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่นะป๋า
นะเมื่อก่อนก็ห้าหมื่นเนาะสี่หมื่นห้า
<laughs> เมื่อก่อนก็สี่หมื่นห้าเนาะ ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับเผื่อมีคนชอบ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สอง
สอง
หกห้าสอง
หกห้าสอง
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
มีคำคมไหมวันนี้
ความคมไม่มีเลย
ไม่มีเลยหมอเป็นอยู่ฝั่งนู้นครับ ตัวนี้ขายแล้วดี มาดูหมอเป็นเลยครับ ตัวลายลาย
เอาหมื่นเจ็ด
ตัวนี้บ่เปิดให้หมื่นเจ็ดให้หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปประมาณไล่ลูกไปเลยเลย
นี่ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู
คนแมว
เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ ให้หมื่นเดียว ในตลาดตอนนี้
อ่า
โอ้โห ไม่รู้ว่าราคามันถูกหรือว่าคนให้ถูกครับเอาจริง โอ้ถูกจริงถูกจริง อ่า นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ
ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณทาง ทีมงานท่านนายฮ้อย
ไปดูทีมงานคนบุรีรัมย์หน่อย
ก็มีบางท่านไปปล่อยข่าว ปล่อยข่าวที่ตลาด ปล่อยข่าวว่า
มาดูทางนี้หน่อย โอ้ เท่าไหร่ครับ
ร้องสองหมื่นสิบห้าร้อย
รองไว้สองหมื่นสิบห้าร้อยคู่นี้เนาะ
ครับเขาให้หมื่นเจ็ด
เขาให้หมื่นเจ็ดนี่
ขาดทุนไปสองสามพัน
ขาดทุนสามพัน
คือ
<laughs> ยังขายบ่ได้
ไปบ่ได้
นี่ครับผม
ตัวสองตัว
สองตัวนะครับ นี่นายห้างมาให้ราคาแล้ว
แล้วให้สองคนสามคนเลย
ให้แล้วสองคนสามคนใช่ไหม
อืมให้แต่
ราคานี่เท่ากันเลยใช่ไหม
อืม
ในห้างในตาแหลมพอๆกันนะครับผมอืม
แต่ขาดทุน
ให้แล้วขาดทุน
อืมตัวเบลอเทิมนู่น
อันนี้ปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นหกพันแปดร้อย
หมื่นหกพันแปดร้อยตัวไหนครับ
นู่นนู่นตัวนู่นนู่น
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวเท้าช้างนู่น
นี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ ตามใบเมื่อกี้เลยนะครับ ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยตัวใหญ่อยู่ครับผมอ้วนๆอ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ ปิดเรียบร้อยครับผม วัวของนายห้อยปองนะครับผมอ่าสมปองสนองไทย กำลังต่อราคาอยู่ที่สองหมื่นครับอ่า เดี๋ยวดูฝั่งนี้ แม่ใหญ่มากครับ ร้อยสี่สิบบวก หนามากตัวนี้ อ่าต่อกันอยู่ที่สองหมื่นครับ อ่าปิดแล้วบ่ เท่าไหร่เนี่ยปิดเท่าไหร่ ปิดแล้วเนาะสองหมื่นเรียบร้อยดีครับ อ่าสองหมื่นครับผมนี่นายห้างปิดให้แล้ว อ่าห้อยปอง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ถามห้อยปองสักหน่อย ห้อยปอง ดีไหม
นะครับ
ได้กำไรไหม
ขาดทุนครับ
ขาดทุนเท่าไหร่
สองพัน
นี่แกซื้อมาสองหมื่นสองครับตัวนี้
ขาดทุนสองพัน
ครับผม
ต้องขายครับ
มันต้องขายใช่ไหม แกขายไปแล้วนะครับสองหมื่นนะครับแต่แกซื้อมาสองหมื่นสองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม